สำหรับคนที่ว่าไป อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วทำอะไรกับเครื่องต่างๆนะครับ กับจอย Gamesir เนี่ย แล้วเครื่องมันเปิดไม่ติดไปเลยนะครับ กด ปุ่ม เปิด home เนี่ย กดไปก็ไม่มีไฟขึ้นนะครับ เสียบชาร์จก็ไม่มีไฟขึ้น หรือแม้แต่เรา เอาเข็มจิ้มไปที่รูรีเซ็ตข้างหลังเนี่ย มันก็ ไม่มีอะไรตอบสนองครับ มีวิธีแก้มาครับทำตามนี้ได้เลย ให้เราไปหาสายครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มา สาย Data ครับ สาย Type C นะครับ เสียบ เข้ากับจอย ส่วนตรงนี้ เราไปหา OTG นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราเข้าไปที่แอป Gamesir ครับ เนี่ยมันก็จะเห็นจอยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวจอยจะไม่มีไฟอะไรขึ้นมานะครับ แต่ตัวแอปเนี่ยเห็นจอยเราแล้ว กลับเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เลยนะครับ Continue มันจะขึ้นให้เอาอัปเดตได้เลยนะครับ พอหลังจากอัปเดตเสร็จก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มีไฟขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เลือกเวอร์ชันล่าสุดอะไรก็ได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเราอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ ก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมครับ